สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เรามาดูกันที่สูตรหลักสิบล่างกันนะคะ เอฟ ซี อ่าสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ ยังเข้ายังเดินดีนะคะ เรามาดูกันนะคะ สูตรนี้นะคะ ยังเข้าอยู่ค่ะ อ่าสูตรที่ยังเข้าก็มีนะคะ แต่ว่าเออบางสูตรนะคะ บางสูตรเดี๋ยวให้ดูไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคำนวณนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เอาแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เอาหลักร้อยนะคะ หลักร้อยคอหนึ่งมาบวกร้อยคอสองมาบวกหน่วยคอสองนะคะ แล้วก็เท่ากับนะคะมาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาบวกกันเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ช้างก็จะย้อนให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ดูสักหน่อยนะ เอฟ ซี ท่านที่ เอฟ ซี เก่าก็น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ แบบนี้ค่ะแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะคะ เอาเจ็ดมาบวกห้าค่ะก็เป็นสิบสองค่ะท่านผู้ชมสิบสองค่ะสองสี่หกค่ะอะไรอย่างนี้นะคะเอ้ยความจริงช้างต้องมาตั้งตรงนี้สิลืมไปสองสี่หกนะเข้าหลักสิบนี้นะคะ สูตรหลักสิบนะคะ เอฟ ซี มางวดที่สองกันสามบวกศูนย์บวกหนึ่งค่ะอ่าสามบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลขสี่ค่ะอ่าไม่เป็นไรสี่หกแปดนะคะสี่เฮ้ย อย่างนี้สิคะสี่หกแปดอ่าตัวเลขแปดอยู่ข้างในนะ เอฟ ซี <laughs> ดูสิเหมือนอะไรเนี่ย <laughs> อ่าไม่เป็นไรอ่าในท้องมันมีตัวเลขแปดอยู่นี่นะอืมทีนี้งวดนี้นะคะ ที่เขาออกแปดอย่างนี้เลยค่ะ มาทั้งสองตัวเลยนะเออมาทั้งสองตัวนะคะอืมอ่าทีนี้เรามาดูกันงวดที่สามค่ะ งวดที่สามก็เอาสี่มาบวกห้าค่ะ ก็เป็นเก้าเอาบวกเก้าอีกทีนะคะ ก็เป็นสิบแปดค่ะอ่าแปดศูนย์สองนะคะแปดศูนย์สองค่ะอ่าเข้าสองตัวเลยนะ สูตรนี้สูตรนี้แจ๋วมากเลยอ่ะ ดีนะงวดที่แล้วพี่ช้างไม่เอามาเทียบชนกันนะคะถ้าเอามาเทียบชนกันนี้ก็ ไปชนกับตัวเลขเจ็ดอะนะคะเขาไม่เข้าค่ะตัวที่ชนนะคะแต่อันนี้พี่ช้างไม่ได้เอามาเป็นคู่ชนเอามาอ่าเอามาแยกกันลงนะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่าเขาเข้าอ่าเดินต่อทางสองสูตรนะคะก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่า สูตรไหนสูตรหนึ่งหลุดไปนะคะก็เสียเปรียบตรงนั้นไปนะคะเราก็ไม่ถูกตรงนั้นไปนะเออแต่ถ้าเราแยกกันแบบนี้ก็ เออก็ดีอย่างแต่ก็เสียอย่างเราก็สับสนไม่รู้จะเอาสูตรไหนใช่ไหมคะเออ อ่ะที่นี่เรามาดูกันงวดที่สี่กันค่ะ สาม อ่าสามบวกสองนะคะแล้วก็บวกสองค่ะอ่าสี่บวกสามเป็นเจ็ดนั่นเองนะคะ เจ็ดเก้าหนึ่งค่ะอ่า อย่างนี้ค่ะเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ อ่ะงวดนี้ ก็มาที่หลักสิบนี้นะคะ อ่านี่มาสองหลักเลยนะ อืม อ่างวดที่ห้านะคะงวดที่ห้าค่ะ งวดที่ห้าก็เอาหนึ่งมาบวกอ่าหนึ่งบวกสอง บวกศูนย์นะคะ อ่าบวกสองบวกศูนย์นะคะก็เป็นสามค่ะ สามห้าเจ็ดค่ะอ่า สูตรนี้นะมักที่จะเข้าสองตัวครบเลยนะคะอ่า สาม ห้าเจ็ดค่ะ อ่าดูซิ อ่านี้เขาก็ยังเข้าสองตัวเลยนะ นี่ อ่าพี่ช้างก็จะเอาตัวที่เข้านะเอาแยกออกมาลงคลิปนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะคิดว่ามีไหนไม่เห็นเข้าเลยอย่างงู้นอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าสูตรไหนเข้านะคะพี่ช้างก็จะแยกออกมาทำนะคะเออถ้าสมมติว่าหลักสิบหลักหน่วยนะคะถ้าเอ่อหลักสิบไม่เข้าหลักหน่วยเข้าเราก็แยกเอาตัวที่หลักหน่วยนั้นเอามาลงนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ งวดที่เพิ่งออกไปนะคะก็เอาเป็นหน้าคอสองค่ะหลักร้อยคอสองนะคะ หลักร้อยคอสองก็เป็นเลขสอง แล้วก็ร้อยคอเอ้ขออภัยค่ะร้อยคอหนึ่งเป็นเลขสองร้อยคอสองเป็นอ่าเลขเก้าค่ะ อ่าแล้วก็หน่วย หน่วยคอสองเป็นสี่ค่ะ อ่าประมาณ อ่า ลงท้ายเลขห้านะคะอ่าหนึ่งขออภัยค่ะสองบวกเก้าเป็นหนึ่งค่ะหนึ่งบวกห้าเป็นหนึ่งบวกสี่เป็นห้าเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เป็นห้านะคะ เอ่อห้าเจ็ดเก้านะคะ ห้าเจ็ดเก้า ไม่ได้กินข้าวนั่นเอง เอฟ ซี อืมยังไม่ได้กินข้าวเลย หมดแต่ทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่อ่านี่ก็มาครบเลยนะคะ เอฟ ซี อ่าสูตรนี้แจ๋วนะคะ ถ้าเราชอบนะคะเราก็ต้องลองจัดดูนะคะลองจับคู่ดูค่ะ อ่า เอาอย่างนี้ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ชอบสูตรนี้นะคะเราก็เอามาตั้งเรียงเป็นหลักสิบก่อนแล้วก็เอามาจับเป็นหลักหน่วยนะอย่างนี้น่าจะเข้าตรงๆนะคะเออเนาะถ้าสูตรนี้เขายัง มาครบสองตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะงวดนี้นะ หลักร้อยหลักร้อยคอหนึ่งนะคะก็เป็นศูนย์ค่ะ อ่าบวกร้อยคอสองนะคะก็เป็นแปดนะคะแล้วบวกหน่วยคอสองค่ะก็เป็นสองค่ะ เออลงท้ายเลขศูนย์นะ ศูนย์สองสี่อ่าศูนย์สองสี่เดี๋ยวพี่ช้างแนะนำวิธีจับคู่นะคะ ศูนย์ สองสี่อ่ะจับแบบนี้เดี๋ยวพี่ช้างให้ดูแป๊บนะคะ เวลาเราจับอ่ะเขาจะเป็นสูตรนี้ค่ะ เอฟ ซี เขาจะเป็นสูตรนี้นะคะอ่า เอฟ ซี ที่คนใหม่ไอคนเก่าก็รู้อยู่แล้วนะคะเป็นประมาณนี้นะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าค่ะ เอฟ ซี สูตรเก่านะคะงวดที่แล้ว อ่าเขาเข้าแบบนี้นะคะงวดที่แล้วนะคะมาปังๆมาจังๆนะคะ เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาคู่นี้เนาะ ไม่มีใครรู้นะคะบางท่านก็ไม่ถูกก็บ่นนะคะ บอกว่าโอ๊ยอย่างงุ้นอย่างนี้ มีใครอ่ะจะให้ถูกขนาดนั้นทุกๆงวดนะเออพระเจ้าจอร์จก็ไม่ให้ถูกขนาดนั้นมั้งคะ พระเจ้าจอร์จจะให้ถูกทุกงวดก็ไม่มีหรอกค่ะ เออเนาะ อ่าเขาเข้าที่ คู่นี้นะคะงวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว อ่ะที่นี่จับคู่ให้ดูค่ะ จับคู่ให้ดูสมมติว่าเราเอานี้ตั้งเป็นหลักสิบก่อนค่ะอย่างนี้ตั้งเป็นหลักสิบก่อน ศูนย์ สอง สี่อ่ะแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็มาจับคู่แบบนี้ค่ะเออมันต้องตั้งเป็นสามแถวเนาะ เดี๋ยวนะศูนย์สองสี่อ่ะต้องตั้งสามแถวค่ะ ศูนย์สองสี่อ่ะ แบบนี้แบบนี้ดิฉันจับคู่ให้นะคะ เอายังไงดี อ๋อแบบนี้แบบนี้พี่ช้าง อ่าเอา เอาศูนย์เอาสอง สี่อ่าเป็นแบบนี้ ศูนย์ อ่า ศูนย์ สอง สี่อ่า ศูนย์ สอง สี่ อ่าอันนี้คือคู่ตรงๆนะคะมีกี่คู่ แปดเอหก แปดเก้าคู่นะคะ เอฟ ซี มีเก้าคู่นะท่านใดชอบนะคะเดี๋ยวเราก็ไปตัดออกตัวที่เราไม่ชอบก็แล้วกันนะคะ อ่าสมมุติว่าอ่าอันนี้คือคู่ตรงนะคะถ้าสมมติว่าเขายังมามาสองตัวครบนะคะก็เป็นคู่ตรงก็แล้วกันนะคะเออตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าสูตรไหนมันชนกันเนาะเราก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเขาชนกันนะคะพี่ช้างก็จะเอาหยิบออกมาเทียบชนให้ดูก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี นะอันนี้ก็แคปก่อนนะอันนี้จะเป็นสูตรอันใดเอ่ย สูตรอันนี้นะคะ สูตรอันนี้นะคะอ่า อ่ะเอาประมาณนี้ก็พอนะ เอฟ ซี สิบล่างสูตรที่หนึ่งก็แล้วกันนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูย้อนหลังสักนิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาจะชอบมาแนวไหนเอ่ยมาแนวนี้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 นะคะสามรอบนะคะแล้วก็มาแนวกลางนะคะไม่เสมอต้นเสมอปลายเนาะเขาก็มาได้ทุกแนวแล้วค่ะ แล้วก็มาแนวนี้แนวนี้เห็นไหมคะ ส่วนมากจะมา ด้านนอกนะ เอฟ ซี เนาะด้านในก็ส่วนน้อยนะคะด้านในก็จะมาอยู่สองงวดนะคะด้านกลางๆเนี่ยจะมาอยู่สองงวดนะคะ แต่ก็มาด้านนอกแบบนี้นะ ด้านนอกแบบนี้นะคะ หรืออาจจะมาแบบนี้ หรือเราจะเอาตัวนี้ไว้ตัวนี้ก็สวยนะ เอฟ ซี ตัวนี้สวยอยู่นะ อ่าแบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูอีกที ให้ดูอีกทีนะคะ เอ่ออยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้เนาะ แล้วก็ เออตัวนี้เนาะ อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม อืมหากว่า เอฟ ซี ชอบนะเราก็เอาไปเผื่อตัวติดตกกลับบ้างนะคะเอาเผื่อตกกลับบ้างเห็นไหมคะเราก็เผื่อเผื่อไปนะคะอ่าตัวนี้เราก็ อ่าเอาอย่างนี้นะคะก็ใส่ตรงๆไปค่ะ ตัวนี้ก็เอามา อ่าใส่ตรงๆไปนะคะอ่ะที่นี่เรามาดูกันชุดนี้นะที่พี่ช้างพูดไปว่าเขายังเข้าอยู่ค่ะ ชุดนี้ เอฟ ซี ถ้าเราไม่เอาไปเทียบชนนะเราถูกทุกงวดนะตัวนี้นะอ่าตัวนี้ส่วนมากเขาจะมาสองตัวล่างสองตัวบนสองตัวล่างสองตัวบนนะถ้าตัวนี้เทียบชนได้ออกมาบางทีก็มาล่างบางทีก็มาบนแต่ว่าถ้าเราไม่เอาสองสูตรนี้มาเทียบชนกันเราจับแค่อันนี้นะคะจับแค่แบบนี้ก็ได้อยู่ประมาณสามสี่ เอ่อสามสี่ชุดนะคะเออเราเอาแค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเอาเทียบชนแล้วนะงวดที่ผ่านมานี้เป็นแบบนี้อ่ะ เอฟ ซี ถ้าไม่เอาเทียบชนนะคะมามาเห็นไหมคะ มีล่างเลยนะคะงวดนี้เขามาบนเห็นไหมคะงวดนี้มาล่างนะคะเพราะฉะนั้นงวดที่จะมานี้เดี๋ยวพี่ช้างจะทำให้ดูนะคะเขาจะมาบนหรือมาล่างนะถ้าเราเอาตัวนี้เราไม่ต้องเอาเทียบชนหรอกค่ะนะถ้าเราเอาเทียบชนแบบนี้เราก็เออเสียเปรียบไปนะคะไม่ถูกนะถ้าเราเทียบชนแบบนี้แต่ว่าถ้าเขาเข้าก็เราก็เออได้เปรียบนะคะเราเอาแบบนี้แหละค่ะ เอาแบบลดแต้มลงมา หรือว่าถ้าเราลดแต้มอีกอีกแต้มหนึ่งก็จะเข้าเอ่อทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอ่าเนาะเดี๋ยวเราลองทำดูนะคะ ติดตามไว้นะคะ เอฟ ซี อ่าจะมีสองตัวล่างนะคะที่เขาสี่คู่นี้นะคะ ก็มีนะคะที่เข้าแค่ เข้าแค่หลักหน่วยก็มีนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะ ส่วนคลิปนี้ท่านใดที่รอคอยนะคะ ก็รีบๆดูก็แล้วกันนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ